เอาละครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูการอัปเดตเวอร์ชั่นของ My Hotpot Story นะครับ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นมานานมากแล้วก็นานๆทีจะเข้ามาแบบว่าเงินอะไรเงี้ยก็ผสมวัตถุดิบอย่างเดียว แล้วก็มาเล่นตู้เกม เพื่อที่จะรอตัวเจ้าสมุดบันทึกเนี่ยอบรมพนักงานให้มันได้ 2,400 นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น วันนี้ก็จะพามาดูว่าการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของเขาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแล้วมาเริ่มจากตรงข้างบนเลยนะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงดนตรีเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า เสียงดนตรีมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือ เราจะเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่า จะมีการเปลี่ยนแปลง พอสมควรเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ถูกไหม แล้วทีนี้ดนตรีครับเราก็จะมี ให้เลือกอยู่3แบบนะครับ 2 อันแรกเนี่ย จะเป็นดนตรีใหม่ อันที่3เนี่ยจะเป็นดนตรีเดิม นะครับ ผมว่า อันที่2เนี่ยก็เพราะดีสบายหูดีนะครับ แล้วก็ภาษาครับเขาก็มีเพิ่มภาษามาให้ เป็นฝรั่งเศสโปรตุเกส ภาษาอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาให้ภาษาอังกฤษก็มีแล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะมีการ เหมือนล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ ก็คือ เข้าสู่ระบบ เราก็สามารถกดเข้าสู่ระบบได้ นี่ครับ เขาบอกว่าหากต้องการใช้ฟังก์ชันจากการจัดเก็บข้อมูลนะครับ คุณต้องเข้าสู่ระบบ ก่อน แล้วก็ซิงค์ โอเค เมื่อกดล็อกอินอะไรเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะถามว่าการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย เวลาเก็บเนี่ยไม่มีที่เก็บถาวรนะครับ ก็คือ อันเนี้ยคือเป็นปัญหามากเพราะว่ามันจะบอกว่าให้อัปโหลดอะไร อัปโหลด ที่อัปโหลดหรือว่าดาวน์โหลด เรากดไปที่อัปโหลดนะครับพอเรากดไปที่อัปโหลดนะครับ มันก็จะขึ้น วันเดือนปี แล้วก็เวลาที่เรากดนะครับ แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดของเกมนะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนถัดไป ฟังก์ชันพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แบบว่าขั้นตอนในการ ก็ยังเหมือนเดิม ที่แกลเลอรี่ครับ แกลเลอรี่เขาก็จะบอกว่า เมนูอะไรบ้างนะครับที่เราได้แล้วนะครับ แล้วก็เมนูอะไรบ้างที่เรายัง ไม่ปลดล็อกนะครับ เนี่ยก็จะเป็นภาพรวม แล้วก็เป็นอาหารเหมือนเดิม อันนี้คือเหมือนเดิม ก็ตัวละครเพิ่มเข้ามาให้เราว่า เป็นใคร ตัวละครก็เหมือนแบบว่าพนักงานตัว NPC ที่มาใช้บริการที่ร้านเราครับ พอเรากดไปที่รายละเอียดเขาก็จะมีบอกว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยคืออะไร แล้วเขาชอบ กินอะไร แล้วก็เรื่องราวของเขาน่ะ มีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถดูได้เลยว่า มีอะไรบ้าง ตัวละครเราปลดล็อกครบแล้วนะครับ เพราะ 22 เต็ม 22 อาจจะมีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามานะครับในอนาคต มาส่วนที่ภาพรวมเนี่ย ภาพรวมเขาก็จะมีบอกนะครับ ต่างๆเลย เมนูอาหารทั้งหมด 614 เมนู ตอนนี้เรามี 407 เมนู แล้วก็ ตัวละครนะครับ 44 คน นะครับ ตอนนี้เรามี 22 คนครับ เห็นไหมครับ น่าจะมีเพิ่มเข้ามาอีก แน่ๆ อีก 22 คนด้วยกัน โอเค ต่อไปครับ มาดูตรงตู้เกม ตู้เกมเนี่ย มันจะมีเวลารีเซ็ตแล้วนะครับ ก็คือ เขาจะมีเวลารีเซ็ตทุกวัน หลัง 13 ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะเล่นช่วงไหนนะ มันก็จะมีเวลารีเซ็ตให้ แล้วก็มีกล่องอย่างนี้ อันนี้น่าจะมีมานานแล้วนะครับ เมื่อสักพักใหญ่ ถ้าเราอยากซื้อก็ซื้อได้ ถ้าใครไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้เรามาดูส่วนที่เป็นฟังก์ชันด้านล่างนะครับ ไปดูที่ร้านค้าก่อนนะครับ ร้านค้าก็จะมีตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไซเบอร์มาแล้วนะครับ ตัวนี้ที่เป็นไซเบอร์ของเรานะครับมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้เงื่อนไขของเขาก็คือเราต้องเป็นระดับทอง2นะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ แต่ในตัวภาษาเนี่ย ตัวหนังสือก็ยังเป็นภาษา จีนอยู่นะครับ เราต้องเป็นทอง2เท่านั้นนะครับ ถึงจะอัพได้ แล้วก็มาดูต่อไปนะครับ ในส่วนที่เป็นเมนูนะครับ คำว่าเอกลักษณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนหมดเลย เห็นไหมครับ แล้วก็มุมด้านซ้ายบนนะครับ มุมด้านซ้ายบนเมื่อเรากดคลิกไปแล้ว ที่เป็นเครื่องหมายแบบว่า สวนทางกันนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากดูเมนูที่มันเป็น ยอดขายมาก ยอดขายน้อยที่ ได้กำไรมาก ได้กำไรน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไล่ให้หมดเลย การ อันไหนที่เรายังไม่ขึ้นราคาอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถ ขึ้นราคาได้ หรือว่ากำไร ที่ได้เนี่ยจากน้อยไปมากก็ กดได้เหมือนกัน ข้อดีก็คือมันจะได้ไม่ต้องไปนั่งเลื่อนดูว่าอันไหนยังไม่ได้ อัปเกรดอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดอันนี้ได้เลย หรือว่าเราอยากรู้ว่า เราอยากอัพตัวไหนให้มันได้เงินมากๆ แล้วก็ใช้ตรงเนี้ย ในการเลือกได้ สมมติกดจาก ราคาจากมากไปน้อยเนี่ย แล้วก็อัพอันที่เป็นมากๆไว้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทุกอันเหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนตรง คำว่าเอกลักษณ์เป็นภาษาจีนนี่แหละครับ พอเราคลิกเข้าไปมันก็ จะมีบอกเลยอย่างนี้ ต่อไปครับพนักงานครับ พนักงานเมื่อเรากดเข้าไปที่พนักงานนะครับ มันก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆเลยว่าเราจะต้องสมุดเท่าไหร่รายละเอียดของพนักงานแล้วก็สถานะพนักงาน แต่เมื่อเราทำการซื้อ ชุดพนักงานนะครับ ดูมุมซ้ายบนนะครับ มันก็จะมีบอกว่าคะแนนบริการของแต่ละชุดเนี่ย มีเท่าไหร่นะครับ แต่ละชุดจะมีคะแนนบริการไม่เท่ากันนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ซื้อได้นะครับ แล้วก็จะได้คะแนนบริการเพิ่ม แต่ว่าต้องแลกด้วยเพชรที่ค่อนข้างเยอะหน่อย อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมพามาดู การอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของเกม My Hotpot Story นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ